สวัสดีครับ พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เชียงยาด้วยครับเด้อ มื้อนี้เชียงยาพาเลาะก็ได้มาเลาะยุดเลาะ วัด นี่แหละวัดป่าอุดรนะครับ มาตามแนวทางต่องวดเนาะต่องวด อันนี้ก็จะเป็นงวดวันที่1แหละครับอันนี้ งวดวันที่1เมษา66ครับ ครับ ก็มีแนวทางจังได ก็สิได้เข้าไปเบิ่งน้ำปูเนาะครับเนาะ เด็กของปู วัดป่าอุดรครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในวัดเพิ่นแล้วครับครับ นี่ครับ มาอยู่ในวัด วัดป่าอุดรครับ ของปูวัดป่าอุดรนะครับเนาะ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดกระดิ่งติดตามนะครับเสียงยาผ้าเลาะครับ ครับบัดนี้เฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแล้วกันเนาะครับเนาะน้ำปูครับไปครับ
เอา
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
ครับกำนมัสการคร
เจริญพัรเจริญพรโอ้ยมันจะเห็นหน้าเนาะ
บครับ ครับ
ค่ะมือ
<laughs> ครับ
ว่ามาโค้งสุดท้ายเนี่ย
โค้งสุดท้ายอันโท้ร
โอ ยโค้งสุดท้ายปูแม่
อืม
มาบ่ทันแม่ปู่ติดธุระหลายทาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลายหมองเนาะนี่ล่ะ
ครับ
แม่น
จะไปหลายหมองคือว่านั่นล่ะ
จ้าจ้า
ครับ
ก็ว่าหาตัวดีอย่างเอฟที่ได้
แม่น
อืม
นี่ละนี่ละ กดตัวนั้นจะบาดมันลบกดให้มันใสไปทั้งนั้นซะ
ครับ
พัดลม
ดึงทั้งผีดึงทั้งนี้ทั้งนี้ ดึงตัวนั้นล่ะล่ะ ทำนั้นพอแล้ว
ครับ
ผู้กับเสียงแหบเด้อมื้อนี้เด้อ
<laughs> ครับ
FC หลาย
FC หลายเนาะปูเนาะ
FC ตัวกันหลายเสียงบ่คือเก่าแล้ว
จ้าจ้า นะปรับอีก
เสียงแหบเลย
นี่ครับเลข
ให้ว่าปู่รับสายหมดมือเนาะ
รับสายมันมือ
งวดที่แล้วของปูเนาะครับนี่เนาะครับ
นี่ล่ะตัวเขาก็เลยเบอร์โทรปูนี่ละ
ครับเบอร์โทรปูเนาะครับนี่เบอร์โทร
ป้าดปู่ให้เบอร์โทรเขาเต็มเต็ม
นี่ละนี่ละเบอร์โทรปู
ครับ
อันนี้ก็ที่แรกขอจากพุ่มปู
ครับ
นี่ขอจากพุ่มปูบัดนี้ปูใหญ่เจ้าเป็นอาจารย์ปูเนี่ย
ครับผม
เพิ่นก็เลยโทรมาบอกก็สิได้โค้งสุดท้ายเนี่ย
ครับผม
มาปล่อยโค้งสุดท้ายพอดีเห็นบ่ปู่
เพิ่นเลยโทรมาบอกว่ามอม
อืม
อ่านเบอร์โทรศัพท์ปูน่ะ อ่านเพิ่นบอกไปบอกปู่อยู่พุ่นว่าปู่อยู่พุ่มเฮานี่ล่ะ
จ้าจ้า
ไปบอกเพิ่นอยู่พุ่นว่า เบอร์โทรปู่ได้มอมมาซั่น
อืม
ปู่ก็เลยบอกทางช่องเขียนลงเลย873นี่แหละก็เลยเข้าเต็มๆเลย
873
จ้าจ้า
เต็มเต็มเลยเนาะปูเนาะ
เมื่อโค้งสุดท้ายทางช่องบ่ได้มา
ที่แร กอันขอจอจากพุ่มปู่นี่เพิ่นให้372
จ้า
อันนี้ก็ 7 7 9 9 7กับตัวเดียวกันนั่นนี่ก็เลย
แม่น แม่นแม่นแม่นปู่
เพิ่นให้372นี่เม็ดเดียวนี่
อืม
สองตัวเพิ่นให้
คือ แม่น
7 7 9แล้วก็07เนี่ยเพิ่นให้สองตัวซุมนี่บ่แม่นเด้
แม่นปู่ให้ มีแต่วิ่งมาเก็ตนี่แม่นหมดเนาะปู่เนาะรักเก็ตนี่
นี่เพิ่นให้1 2 3คู่เนี่ยเพิ่นให้ตัวนี้นี่
จ้าจ้า แม่น สายญาติโยมร่วมทำบุญ
สายปู
ครับ
จ้า
กูรับจักบาทกันเด้อ
เอาบ่ได้
เอา
ครับอ่ะ
จะเป็นเลข
<coughs> เดี๋ยวนี้ <coughs> เดี๋ยวนี้เด้อผู้ที่บอกทั้งช่องเด้อ
จ้าจ้า
ครับผม
ไอ้ว่าเดี๋ยวนี้คือ ผู้ที่ว่าที่โทรมาบอกเนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
เพิ่นฝันได้แล้วเมื่อคืนเนี่ย
โอ้บนฟันเลย
สามตัวเม็ดเดียวเลย
บอกค่ะ
ครับผม
แต่ว่าตัวเลขมันบ่ชัดเจน
จ้าจ้า
โอ้
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเข้าสวดในโบสถ์ขอว่าให้ตัวเลขนี่ชัดเจนเป็นตัวไหน มันเป็นเลี่ยนล่างเลขสามตัวน่ะ
อ๋อ
โอ้ครับครับครับยังไม่ชัดเนาะ
บ่ายสองเพิ่นสิออกมาจากโบสถ์แล้วสิรู้ตัวเลขเลย
อ๋ บ่าย 2สิได้ตัวเลข
บ่าย 2หรือบ่าย 3นี่ล่ะ
ครับผม
จังโทรมาหาปู่คันบ่ได้เข้ามา
ครับ ครับ
จังอัดคลิปเอาก็ได้
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแล้วจากคลิปนี้คันแม่นช่วงบ่ายเนาะ เดี๋ยวโทรมาหาปู่อีกช่วงหนึ่ง
จะเอาเมื่อเข้ามาอีกก็ได้คั่นน่ะ
จ้า จ้า
ประมาณบ่าย 3
บ่าย 3 เนาะ
บ่าย 3
เพิ่นก็สิออกจากโบสถ์มาบ่าย 2 บ่าย 3นี่ล่ะเพิ่นบอก
แต่โตเพิ่นให้มาแต่คร่าว
ๆ อันนี้ก็เป็นปู่ผู้เพิ่นให้ชุดนี้เห็นบ่
แม่น แม่น เป็นอาจารย์ผู้นี่ล่ะ ปู่แก้วอาจารย์ผู้นี่ล่ะ
จ้า ที่เบอร์นี่เนาะ
แต่ว่าที่ให้ตัวเลขนี่คือปู่อยู่ภูมิเฮานี่ล่ะ
โอ้
ปู่นี่ไปบอกเพิ่นไปบอกอาจารย์
โอ้ ครับ
อาจารย์มาบอก
ปู่เป็นลูกศิษย์เพิ่น
จ้า จ้า
เพิ่นเลยโทรมาบอกปู่จังซี่นะ
ไปเข้านิมิตผู้นั้นเนาะ
แม่น เพิ่นไปเข้าอาจารย์ เพิ่นบ่เข้าปู่นะ
ครับ เพิ่นบ่เข้าปู่
งวดตัวเนี่ย สามตัวเนี่ย
ครับ
ตอนขออยู่ภูมิเพิ่นให้ตัวนี้ ไปขออยู่ภูมินี่แหม
ครับ
ภูมินี่เนาะ
นี่แหม นี่แหม หม่องไทยถ้ำนี่แหม
ครับ
เนี่ย ปู่ไปขอ เพิ่นให้ตัวนี้นี่ 372 เขาก็ตัดเล่นเอา
จ้า
ครับผม
72 73 มันก็ได้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ให้เม็ดเดียวหนึ่งแหม
ครับ
ซุมนี้ก็เป็นตัวกันนั่นน่ะ
ครับผม
เพิ่นให้เม็ดเดียวเนี่ย
372 เนาะ
คันซื้อบ่ถืกก็ซื้อบ่บุญ
ครับ
เนาะ
หมุนไปหมุนมาก็ถืกปู่
ก็หมุนไปหมุนมา
หมุนไปหมุนมาครับ
แม่น
เพิ่นก็ให้เท่านี้แหม
จ้า 3 กับ 8 ลางคนก็ว่า 3 กับ 8 ตัวเดียวกัน
แม่น 3 กับ 8 ตัวเดียวกัน
แม่น ก็จะตีจังซั่น มันก็ติดซับกันนี่นี่ละ มี
แม่น
83 73
บัดเพิ่นมาย้ำให้ก็ 873 ติ
บัดนี้ โค้งสุดท้ายปู่โทรมาบอกก็ 873 เบอร์โทรปู่นี่แหม
ครับ
มันก็เต็มๆ เลยนะ
เต็มๆ เลย สามตัว บาดนี้ปู่นี่เพิ่นฝันแล้วเนาะ งวดนี้
ฝันแล้วเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืน
แล้วก็เดี๋ยวนี้ตัวเลขมันบ่เรียงร่างได้สามตัว
ได้สามตัว
แล้วก็ได้สามตัวเม็ดเดียว
ครับ
แล้ววันนี้เพิ่นเลยสิเข้าขอสวดทั้งโบสถ์ว่าให้ตัวเลขนี่ขึ้นชัดเจน
โอ้
จังค่อยสิบอก
เดี๋ยวนี้มันเป็นเรียงร่างมาบ่ตรงแบบที่ว่าเบิ่งบ่ออกปานใดนะ
ครับ
บ่สามารถสิบอกเป็นตัวเลข
บ่สามารถที่ว่า
ตัวนั้นตัวนี้
เป็นตัวนี้ได้นะ มันเรียงร่างนะ
ครับ
เพิ่นก็เลยสิเข้าขอทั้งโบสถ์ว่าให้ชัดเจนคือจังซี่
จ้า จ้า จ้า
สามตัวเม็ดเดียวจังซี่
จ้า จ้า
เดี๋ยวนี้กำลังสวดอยู่ในโบสถ์อยู่
ครับ อันนี้ก็ต้อง
บ่าย 3 นี่รู้เลย
บ่าย 3 นี่ฮู้เนาะ
บ่าย 3 ฮู้ในมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวบ่าย 3 สิมาตามต่อตัวเลขปู่ไว้
เดี๋ยวจังเอาตัวเลข
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เอาคำบอกกัน
จ้าจ้า
ครับ
เอาบอกว่าแจ้งรายการ
แม่น
ครับ แจ้งรายการแม่นอยู่ปู่
แจ้งรายการ
ได้ในมื้อนี้
ตามต่อในมื้อนี้เนาะ
ได้ในมื้อนี้
ได้ตัวเลข
บ่าย 3
ค่ะ บ่าย 3 เดี๋ยวจะโทรตามมาหาปู่ ถ้ามันบ่ได้เข้ามา เดี๋ยวสิโทรมาถาม
บอกเอฟซีไว้
จ้า ครับ จ้า บ่าย 3 เดี๋ยว
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่ 20 วันที่ 18
18 เนาะ
ครับ
ในมื้อนี้บ่าย 3 วันที่ 18
วันที่ 18 บ่าย 3 เนาะ มื้อนี้ก็เอาแนวทางซุมนี้ไปก่อน
อันนี้ก็เป็นหลักฐานเก่า
ครับ หลักฐานเก่า
หลักฐานเก่า
เป็นหลักฐานเก่าที่ออกมาแล้ว
ครับ
เก่า
จ้า ตัวนี้เป็นชุดเก่า
แต่ว่าบ่าย 3
บ่าย
บ่าย 3
บ่าย 3
งวดที่วันที่ 1 เมษายนนี่ บ่าย 3 ได้
ครับ
ที่ 1
ตัวเลข
ค่ะ บ่าย 3 พอดีค่ะ ปู่เพิ่นสวด
คือเลขตัวนี้เป็นของอาจารย์ ของอาจารย์ปู่อีกละ
จ้าจ้า
อืมครับครับครับ
เพิ่นชื่อปู่แก้ว
ปูแก้ว
ปู่แก้วเนาะ
ปู่แก้วเป็นอาจารย์ปู่อีก
จ้า
ผู้ที่มาเป็นลูกศิษย์ปู่นี่หมอธรรมนี่มาขอได้ตัวนี้
อืม
ไม่มือขอน่ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยไปเข้าฝันปู่เฒ่านั่นเพิ่นเลยมาว่าอยู่เบอร์โทรศัพท์เลยมาได้ตัวนี้
อ๋อ
แตกสามตัวเลย
ครับ
อันนี้ก็เลยรอ
อันนี้มันต้องในหมุนเล่นนี่
เออครับมันก็ถือว่าเข้าแล้วครับ3773นะครับ
ค่ะ แม่น
ก็ธรรมดาล่ะ
ครับซ้ำ
ท่าน
แม่น
ว่าได้แล้วครับครับ
เล่นเอา
ตัดเลนก็ได้
ซ้ำว่าได้แล้วครับ
ให้ว่าเขาทั้งตัวนี้เขาทั้งตัวนี้นะ
แล้ว จ้าตัดเลนก็ได้
ครับ
ท่าน
7337ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
73 72ก็เล่นได้
แม่น แล้วก็เลขว่าหลายตัวว่า
ค่ะ
ครับผม
คู่เดียวคู่เดียว
อืม <laughs>
ตัดเลน73 72ก็ได้
คันผู้บ่มีเงินหลายมีเงิน200ซื้อคู่นี้เราก็มาซื้อคู่นี้ก็ได้ทำ
ครับแม่นเออ
ตัวนี้
ตัวละ10 บาท20 บาทเนาะปูก็ได้แล้วกลับหน้ากลับหลังก็จะได้
แม่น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  เอ้า ยายโทรมาเมื่อกี้เราก็ซื้อ20 บาทนึงเด้
โอ้
เราก็มาได้ทำบุญแล้วเมื่อกี้นี่
ครับ
จ้าแล้วก็มาทำ
โยมแม่หยัง
ครับ
จ้าน่ะ
นั่นครับ
มาอีกแล้วปู
ครับ อ่ะ นี่แหละครับศาลปู่ ที่เพิ่นนิมิตให้ปู่เห็น ปู่วัดป่าเมืองอุดรนะครับเนาะ นี่ศาลปู่ตาเพิ่นครับ นี่ศาลพระภูมิเพิ่นเพิ่นอยู่นี่แหละครับข้างนี้ครับเป็นสระน้ำ หนองน้ำบักใหญ่นะครับนี่ ครับ ข้างนี้ก็เป็นศาล พระภูมิเพิ่น ครับ นี่ก็เป็นศิลาศาลาทรงไทยครับ นี่เป็นกกโพเนาะ กกโพใหญ่ กกตาล นี่แหละครับ ครับ ก็สิย่างไปเบิ่ง เลาะสาน้ำเนาะครับเนาะ เลาะสาน้ำปู ครับ เลาะสาน้ำปูครับนี่ และ นี่ครับเลาะสาน้ำปู ปูวัดป่าอุดรแล้วครับ นี่กำลังสร้างอยู่ครับแต่ยังไม่ได้เสร็จดอกครับผู้ใดมีจิตใจศรัทธาก็มาซอยสร้างน้ำเพิ่นเด้อครับเด้อ หอปูครับนี่หอปู หอปูตาครับ ครับผู้ใดมีจิตใจศรัทธา เพิ่นว่า บ่ายสามเพิ่นก็สิไปเอาเลข เพิ่นตัวนี้ก็ เลขก็ยังพอได้กระจ่างดอกครับเลขยังพอได้แน่นอนเลขยังพอได้งามเพิ่นก็เลยไปเข้าไปเอาอยู่ครับ รอบ่ายสามเนาะครับเนาะ FC ทุกคนใจเย็นครับรอครับ เดี๋ยวผมก็สิโทรหมายเลขนำเพิ่นแล้วก็ ขอตัวเลขนำเพิ่นก็สิมาลงเด้อครับเด้อ บ่ายสามเนาะ คลิปนี้ก็ตอนนี้ก็สิเอาไว้นี่ก่อนครับ ครับเดี๋ยวไปสรุปกันตอนบ่ายสามเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็เป็น ตัวเลขที่มาแล้วนะครับเนาะมานี่ ตัวเลขที่บอกกันไว้กับปู่ วัดป่าอุดรแล้วครับที่ว่านัดบ่ายสามบ่ายสามเนาะบาดนี้เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาแล้วครับ นี่เป็นตัวเลขเมื่อวันที่1 เมษายน 66แล้วครับวันที่1งวดวันที่1 เมษายนเนาะปู่ก็ได้ ส่งมาแล้วครับ ส่งเป็นตัวเลขมาแล้วบาดนี้ก็สิได้มาให้ FC เบิ่งที่ปู่วัดป่าอุดรล่ะครับ ที่เพิ่นว่าเดี๋ยวก็รอฮอดบ่าย 2บ่าย 3ก็ได้ประมาณจักค่ำๆล่ะครับยามมื้อแลงพุ่นล่ะครับ ผมก็ลงมาให้ตอนเช้านี่ล่ะครับยามคืนผมก็บ่ได้ลงครับครับ ผมบ่ได้ลงตอนยามมื้อเช้าครับ เลขเพิ่นก็มี 083 833 อันนี้เพิ่นเด่นมาให้แล้วครับ ตัวสีแดงเพิ่นบอกว่าสีแดงเด่นมาให้เนาะครับ 0 4 2 4 3 8 3 3 ครับ 33 เนาะครับเนาะเลข2ตัวครับ อันนี้2ตัวเลข2ตัวเลข3ตัวก็มี 285 284 282 ครับเลข3คู่ครับเลข6ตัวมี4คู่อันนั้น083 833 เป็นเลข3ตัวครับครับ เบิ่งไว้เนาะครับเนาะนี่วัดป่าอุดรครับให้มาสดๆร้อนๆครับกระแตกกระจุยกระจายไปครับ เขาทั้ง3ตัวเต็มๆเลยครับงวดที่แล้วครับ เขา3ตัวเต็มๆเลยครับงวดนี้เพิ่นก็จัดมาให้เพิ่นก็จะว่าเขา3ตัวอีกแล้วครับ เนาะเอาเงินใส่สงกรานต์เนาะครับเนาะเอาเงินเที่ยวสงกรานต์เฮาบ้านนี้ครับ ครับหาเบิ่งเด้อครับเด้อแล้วมีลอตเตอรี่ก็จับเบิ่งครับ อันนี้เสี่ยงยาครับบ่ได้แนะนำให้เล่นการพนันนะครับเด้อครับเป็นแค่แนวทางอันผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะครับเด้อสวัสดีครับ